สวัสดีครับ เดวิทนาสร้างป่าครับแหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดวินาก็จะมาคุยเรื่อง โรคระบาดร้ายแรงนะครับ เรื่องของ โรค โควิด สิบเก้า นะครับที่กำลัง ระส่ำระสายกันในในขณะนี้นะครับ ก็ เป็น โรคร้ายแรงที่น่ากลัวนะครับเป็นโรคระบาดนะครับก็เดวินาก็ตกตกใจ เหมือนกันนะครับก็ทราบข่าวทางอินเทอร์เน็ตบ้างแล้วก็ มีคนพูดกันหนาหูนะครับ สำหรับเดวินาแล้วนะครับ ก็สร้างพื้นที่ป่านะครับสร้างโคกหนองนาโมเดลขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งอาหารนะครับ แต่ก็มานึกถึงได้ก็มานึกขึ้นได้นะครับว่า โคกหนองนาโมเดลก็สามารถที่จะรองรับในเรื่องของ การลี้ภัยจากโรคระบาดนะครับ ที่จะต้องขลุกอยู่ในชุมชนเมืองนะครับ กรณีที่มีการระบาดอย่างร้ายแรงนะครับเดวินาก็มองว่า ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น สถานที่ที่เหมาะ ที่จะ ย้ายครอบครัวเข้ามาอยู่ ในช่วงที่ เดือดร้อนแบบนี้นะครับก็ ไม่ใช่เรื่องใหม่ก็เป็นเรื่องเก่านะครับที่ เมื่อโบราณ การที่ผ่านมานะครับเรื่องโรคระบาดของพวกอหิวาตกโรคหรือ โรค ต่างๆนะครับ ไข้ทรพิษอะไรที่ร้ายแรงนะครับที่หายารักษาก็ยังไม่ได้ ผู้คนก็จะย้ายหมู่บ้านนะครับ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับก็ทิ้งบ้านเรือนเก่าของตัวเองนะครับ แต่สำหรับ ในปัจจุบันการรักษา การแพทย์ต่างๆก็ทันสมัยขึ้นนะครับก็ ไม่ต้องทิ้งบ้านเรือนแต่ในกรณีที่เราต้องการที่จะ ปิดตัวเองนะครับกักตัวเองก็คือไม่ข้องเกี่ยวกับชุมชนหรืออะไรก็สามารถที่จะ เข้ามา พัก ในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนนะครับในสถานที่แบบนี้นะครับซึ่งก็ห่างจากตัวเมือง หลายกิโลนะครับเป็นเกือบสิบกิโลนะครับแล้วก็ห่างจากหมู่บ้าน เล็กๆก็ ในราวหนึ่งกิโลกว่าๆเกือบสองกิโลนะครับ ก็คงจะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เชื้อเขาแพร่กระจายอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่า ไวรัสนี้ก็ กระจายจากคนสู่คนนะครับ จึงทำให้การติดเชื้อนั้น ค่อนข้างที่จะไปได้รวดเร็วนะครับก็น่าตกใจนะครับ สำหรับเดวินาแล้ว วันนี้นะครับก็ มีโอกาสนะครับก็จะ มาคุยเรื่องนี้ว่า ถ้า เดวินาจำเป็นนะครับ เพื่อนๆที่มีสวนในลักษณะนี้ก็อาจจะ ย้ายเข้าไป เนื่องจาก ในสถานที่แห่งนี้ ก็มี อาหารนะครับ ครับอาหารที่เกิดจากธรรมชาตินะครับที่ เราปลูกเองนะครับแล้วก็ สร้างขึ้นมานะครับอาจจะสร้างขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการปลูก ปลูกทุกวันนะครับ ก็จะ อยู่ในลักษณะที่ ปลูกเองกินเองนะครับ เพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่รอด จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ครับแรกเริ่มเดิมทีนั้นเดวินาก็สร้างสวนป่านะครับสร้างแหล่งอาหาร ที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะให้ ตนเองนั้นเข้ามาอยู่ในกรณีที่เศรษฐกิจมีปัญหาหรือ ว่างงาน ตกงานหรือยังชีพนะครับ แต่ก็ไม่นึกว่า วันนี้วันนี้นะครับ ลักษณะของการทำ สวนป่า พื้นที่อยู่อาศัยนะครับโคกหนองนาโมเดลในลักษณะนี้นะครับ จะสามารถ ตอบโจทย์ในเรื่องของ การที่จะต้องใช้ชีวิตแบบ แยกตัวออกมาจากสังคมนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันนะครับก็ เป็นการผลักดันนะครับให้เดวิดนา ต้องเร่ง ที่จะ สร้างพื้นที่แห่งนี้ให้มีอาหารมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับในกรณีที่จำเป็น ในอนาคตนะครับ พวกผัก ต่างๆนะครับเดวินาก็ต้องเร่งปลูก เพิ่มขึ้นนะครับ ครับของกินเหล่านี้นะครับก็จะ ส่งผลในอนาคตนะครับ กรณีที่ เดวินาต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้จริงๆนะครับ ก็จะ เร่งนะครับก็จะเร่ง สร้างอาหารขึ้นมานะครับเพื่อรองรับ ใน ช่วงวิกฤตนี้และก็อนาคตต่อไปนะครับ ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่า วันไหนเดือนไหนนะครับ จะมีข่าวดีนะครับ ครับเพื่อนครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ารับชมหรือไม่ได้รับชมนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ คงอีกไม่นานนะครับฝันร้ายนี้ก็คงผ่าน เราไปนะครับก็เราก็ผ่านกันมาเยอะเหมือนกันนะครับ ในโลกมนุษย์นี้ก็ จะมี สุขบ้างทุกข์บ้างนะครับก็เป็นธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้เดวิทนาก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ